ที่สกลนครสถานการณ์ดีขึ้น แต่ที่อำเภอนาแกนั้นสถานการณ์แย่ลงเพราะระดับน้ำในน้ำก่ำนั้นมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ
ครับ
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะไหลเข้าท่วมในเขตเทศบาลเมืองนาแกแล้วนะคะ ติดตามรายงานสดจากคุณรัตติยาเรืองขจรตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ
ค่ะคุณสุวิทย์คุณพรพัฒน์
สวัสดีครับ
ค่ะ
คะที่นาแกตอนนี้ยังน่าเป็นห่วงนะคะดิฉันกลับมายืนรายงานที่จุดเดิมเมื่อวานนี้นะคะจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าน้ำท่วมสูงขึ้นนะคะเนื่องจากเมื่อคืนนี้กลางดึกที่ผ่านมาค่ะน้ำจากลำน้ำก่ำได้เอ่อทะลักเข้าท่วมนะคะบริเวณตลาดสดนาแกในเขตเทศบาลเมืองทำให้ตอนนี้อย่างที่เห็นด้านหลังค่ะว่ามีน้ำท่วมเข้าไปถึงในตลาดสดนาแกค่ะ น้ำจากลำน้ำก่ำไหลเข้าท่วมตลาดสดนาแกในเขตเทศบาลนาแกอย่างรวดเร็วตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนกลางดึกที่ผ่านมานะคะระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากเมื่อวานนี้ 30 เซนติเมตรและภายในตลาดก็เริ่มมีน้ำเอ่อล้นท่วมแต่ยังอยู่ในระดับไม่สูงมากแต่น้ำจะท่วมสูงนะคะบริเวณทางเข้าตลาดชาวบ้านต้องใช้รถยกสูงเข้าพื้นที่และเบี่ยงไปใช้ทางอื่นในการเข้าพื้นที่แทนทำให้เช้านี้ภายในตลาดแม่ค้ายังไม่สามารถเข้าไปค้าขายได้ค่ะ ส่วนที่ตำบลพิมานอำเภอนาแกนะคะที่ระดับน้ำก็ยังวิกฤตน้ำยังคงท่วมสูงโดยเฉพาะที่บ้านพิมานท่าและบ้านปากบังที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำมีบ้านเรือนตลอดสองฝั่งลุ่มน้ำก่ำที่รับน้ำต่อมาจากสกลนครวันนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะคะรถเล็กยังไม่สามารถสัญจรได้ น้ำที่ท่วมในนาแกขณะนี้นะคะคือน้ำที่ไหลมาจากหนองหานสกลนครผ่านมาทางสองสายหลักๆนะคะคือที่ลำน้ำสงครามและลำน้ำก่ำโดยที่ลำน้ำก่ำจะเป็นเส้นทางน้ำสายหลักก่อนลงสู่แม่น้ำโขงโดยจะไหลต่อไปนะคะยังอำเภอธาตุพนมก่อนลงสู่แม่น้ำโขงค่ะซึ่งตลอดแนวลำน้ำก็จะมีประตูระบายน้ำที่ช่วยในการจัดการน้ำนะคะเพื่อเร่งระบายซึ่งขณะนี้สถานการณ์น้ำในหนองหานที่ยังคงเต็มความจุทำให้แม่น้ำโขงนะคะมีระดับน้ำที่สูงขึ้นนะคะทำให้ระบายออกได้ช้าค่ะเพราะว่าแม่น้ำโขงก็ยังมีระดับที่วิกฤตนะคะที่ขณะนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่ามีอีกหนึ่งจุดที่น้ำทะลักเข้าท่วมนะคะคือที่ตำบลบ้านเสียวและตำบลท่าเรืออำเภอนาว่าที่ถูกลำน้ำอูนนะคะเอ่อล้นเข้าท่วมสูงเช่นกันค่ะ ค่ะและตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับหนึ่งในประชาชนนะคะที่บ้านอยู่ภายในตลาดคุณพี่คะเห็นว่าน้ำเข้าท่วมสูงมากเมื่อคืนนี้
ใช่ครับท่วมสูงมากเลยน้ำท่วมสูงมาก
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
และ เมื่อวานนี้ตอนประมาณตอนเช้าก็ยังเดินได้อยู่ถนนเส้นนี้พอต่อมาระยะประมาณ10 โมงกว่าๆมันก็ท่วมขึ้นเรื่อยๆ ต้องประมาณ เที่ยงคืนกว่าๆ
ค่ะ
ก็พาประชาชนก็ขนของหนีมี หน่วยกู้ภัยตำรวจ
มาช่วย ค่ะ
มาเต็มเลยเขาก็ขนของหนีตั้งแต่กลางคืนนี่
เห็นว่าน้ำเมื่อคืนนี้มาเร็วมาก
ครับเร็วมากครับเพราะว่า สะพาน สะพาน มันจะเริ่มขาด แล้วก็มีบายพาส
ค่ะ
ก็ทางน้ำมันก็เป็นมาตามท่อนะครับ มาตามท่อเสร็จแล้วก็มันกั้นไม่อยู่ เอาอะไรไปกั้นก็ไม่อยู่ มันก็เข้ามา มันก็อย่างรวดเร็ว ที่แรกก็คิดว่ามัน ไม่สูงถึงขนาดนี้ ต่อมามันก็สูงขึ้นมาครับ แล้วก็หนีกลางคืนนะ
เห็นว่าที่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ท่วมตลาดสดนาแกแบบนี้เราตั้งตัวไม่ทันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นครั้งแรกเลย ที่แรกก็คิดว่ามันไม่ท่วมหรอก ไม่ท่วมเราก็ดูไปเรื่อย เอามามันท่วมเรื่อยๆท่วมเรื่อยๆ ก็หน่วยกู้ภัยเขาก็มาช่วย
ค่ะ
ตำรวจ มาช่วย
ค่ะ ค่ะและประชาชนคนนี้ก็มีบ้านอยู่ภายในนะคะตอนนี้ก็ไม่สามารถเข้าไปภายในบ้านแล้วนะคะจะไปซื้ออาหารก็ต้องเลี่ยงไปซื้อที่อื่นแทนนะคะด้านหลังดิฉัน100 เมตรนะคะคือทางเข้าหลักของตลาดตอนนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะคะว่ามีน้ำท่วมอยู่เต็มพื้นที่แล้วค่ะที่นาแกเรียกว่ายังคงน่าเป็นห่วงนะคะแล้วก็ล่าสุดมีการประกาศปิดโรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยาเป็นเวลา3 วันแล้วด้วยค่ะคุณสุวิทย์คุณพรพัฒน์คะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะอ้าวค่ะ
ขอบคุณครับณัฐยาครับ ไม่น่าเชื่อนะ
ใช่